ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้จะมาทำ pick a card ในหัวข้อ มีโอกาสสมหวังไหมกับคนที่แอบชอบนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 กอง กองที่ 1 2 3 4 เลือกกองที่เรารู้สึกถูกชะตาที่สุดนะคะ โอเค แล้วใครที่รู้สึกว่าตัวเองยังใช้สมาธิได้ไม่มากพอ กด pause นะคะ แล้วก็ใช้สมาธินึกถึงหน้าเขาคนนั้นเยอะๆๆๆๆๆเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ @chermangteller มาได้เลยนะคะ มันก็จะมีลิงก์อยู่ข้างใต้กล่องข้อความข้างล่างนะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันที่กองแรกเลย มา มาดูกัน เรากับเขามีโอกาสที่จะสมหวังไหม เรามีโอกาสที่จะสมหวังกับเขาไหมนะ ณ ตอนนี้คือพลังงานค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ คือเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนแบบกดดัน ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงดีอะ คือกำลังคิดหาวิธีในการเข้าหาเขา เราอยากที่จะพูด อยากที่จะคุย อยากที่จะให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหาเราบ้าง ให้เขาแบบมาเล่นกับเราบ้าง แต่เราแบบรู้สึกกดดันนะ เป็นอารมณ์เหมือนแบบไม่รู้จะทำตัวยังไง คืออยากจะคุยก็อยากคุยนะ แต่ว่าก็ไม่กล้า กลัวเรื่องแบบจะดูไม่ดี คนภายนอกจะดูไม่ดี เพื่อนของเขาจะมองเราแย่หรือเปล่า ถ้าเราเข้าหาเขาอะไรเงี้ย เขาเรื่องเราไปบอกใครคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเหมือนเราค่อนข้างที่จะเป็นกังวล แล้วก็ค่อนข้างที่จะ panic ในการที่จะเข้าหาเขา หรือว่าทำอะไรต่อกับเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูมีสังคม เป็นคนพูดเยอะ เป็นคนที่แบบเพื่อนเยอะอะไรเงี้ย ก็กลัวว่าฉันจะโดนเมาหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนนางจะ welcome ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความกังวลอยู่ เดี๋ยวมาดูกัน ทำยังไงถึงจะมีโอกาส ที่จะสมหวังมากขึ้น กับคนนี้บอกเลยนะไม่ต้องคิดเยอะ พยายามอย่าคิดเยอะค่ะ พยายามชิลๆ ถ้าบางคนเป็นเพื่อนกันก็คุยเหมือนในฐานะเพื่อน คุยแบบเป็นเพื่อนกันไปเลยไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ถึงแม้มันจะดูเหมือนเราเข้าไปจีบเขานะ แต่แบบช่างมันไปเลย ช่างมันคือไม่ต้องไปจีบตรงๆ ให้เขาคิดว่าเราจีบก็ได้ แต่ไม่ใช่จีบตรงๆ หรือว่าเป็นแชทที่เหมือนเราจีบตรงๆอะแก เข้าไปคุยกับเขาแบบเรื่องทั่วไปคุยชิลๆสบายๆเหมือนเป็นเพื่อนกันอะทักไปคุยทุกวันทุกวันทุกวัน พอไพ่มันขึ้นมาประมาณว่าถ้ากับคนนี้มีการพูดคุยเยอะๆนะ เดี๋ยวมันจะแบบโบ๊ะบะแล้วก็ โฟลว์ไปเองอะเพราะฉะนั้นว่าเราอะเชียร์ให้มีการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ลดความกังวลหน่อยบางทีก่อนหน้านี้เราอาจจะเข้าหาเขาแล้วมันรู้สึก fail รู้สึกแบบมันไม่ได้ดั่งใจมันเข้าหาแล้วแบบโอ๊ยไม่ดีอะมันไม่ดีเลยผลตอบรับไม่ดีเลยจนพอมารอบถัดๆมามันก็เลยรู้สึกแบบไม่อยากที่จะเข้าหาแล้วอะกลัว fail เพราะฉะนั้น ช่างมันไปเลยค่ะ บอกเลยนะตัวเรามีศักยภาพในการพูดในการคุยนะคะ เพราะฉะนั้นโชว์ศักยภาพตรงนี้ โชว์ไปเลยว่าเฮ้ยเราชวนคุยเก่งนะ เราพูดเป็นนะอะไรอย่างงี้ แกเป็นคนที่อ่อยคนเป็นด้วย แล้วก็อ่านใจคนออกรู้ว่าเขาคิดอะไรยังไงนะคะ แกรู้จังหวะในการคุยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอยากให้เพิ่มความมั่นใจในการที่จะกล้าเข้าหาเขา แล้วก็เพิ่มความชิลให้มากขึ้น เรามองว่ามันจะมีโอกาสที่จะสมหวังมากขึ้นนะคะ เนี่ยแกบอกเลยนะ ถ้าเกิดว่าแกทำวิธีที่เราแนะนำไปอะมันมีโอกาสที่มันจะมีการพูดคุยกันมากขึ้นและความสัมพันธ์มันจะพัฒนามากขึ้น ถ้าไปในทิศทางบวกหรือว่าเป็นข่าวดีเลยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะเร็วนะ คือเรารู้สึกว่าเหมือนกำแพงที่เขามีมันจะลดลงจากการที่เรากับเขาได้คุยกันมากขึ้นกำแพงของเขามันจะลดลง แต่มันจะเป็นการคุยที่แบบว่าไม่ได้วาง plan นะว่าจะเป็นคนคุยหรือว่าเป็นแฟนกันก็คือเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันต่อไปเนี่ยแหละแต่ว่ามันสบายใจมากขึ้นแล้วมีความรู้สึกดีๆให้กับกันมากขึ้นนะคะโอเคประมาณนี้นะเป็นกำลังใจให้คนกองแรกนะคะขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคนกองที่2กัน คนกองที่2คนกองที่2เรากับเขามีโอกาสที่จะสมหวังกันไหม ปังดีอยู่ โอ้ โอเคบอกเลยนะว่าแนวโน้มคนกองนี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่แอบสูงด้วยนะคะด้วยความที่แบบเราอาจจะเป็นคนที่สบายๆแกเป็นคนไม่ค่อยเครียดนะซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะดีแกเป็นคนไม่เครียดไงเพราะฉะนั้นแบบเป็นคนยังไงก็ได้คุยมาคุยกลับไม่คุยก็ไม่เป็นไรแต่ก็อยากคุยนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแกอยากคุยเมื่อไหร่แกก็อาจจะส่ง sign อะไรบางอย่างไปหาเขาหรือว่าเข้าไปคุยกับเขาซึ่งอะมองแล้วแกโอเคคือแกพลังงานไปในทิศทางบวกซึ่งมันไม่ค่อยเครียดทีนี้ไอ้ความไม่เครียดของแกมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มีโอกาสที่แบบมันจะ flow หรือว่าธรรมชาติมากขึ้นนะคะแต่ว่าก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่ากับคนคนนี้อาจจะต้องใช้เวลาเราจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ อะไรที่ได้ก็ไม่ชอบอะไรที่ชอบก็ไม่ได้คือเหมือนเป็นอารมณ์ไม่ได้ดั่งใจคือเราอยากให้เขาเข้าหาเราประมาณสัก 80% หรือว่าอยากให้ผลลัพธ์เนี้ยมันดีประมาณ 80% แต่เราอาจจะได้มาประมาณ 50-60% น่ะซึ่งถามว่าดีไหมมันดีแกแต่ว่ามันไม่ได้ดั่งใจตามที่แกคาดหวังเอาไว้เพราะฉะนั้นแนะนำว่ากับคนเนี้ยไม่ต้องไปคาดหวังเยอะชิลๆสบายๆไปเลยแกเป็นคนชิลไปแล้วเพราะฉะนั้นลดความคาดหวังลงมาแล้วมันจะทำให้แกแบบไม่เครียดพอแกไม่เครียดมันก็จะสบายไปเลยอะคือแบบเหมือนเป็นความรักเป็นความสัมพันธ์ที่แบบสนุกสนานไปเลยอะไม่ต้องไปเครียดกับมันนะไพ่มันขึ้นว่าเหมือน มันจะมีจุดหนึ่งที่มันมีการเล่นตัวกันหรือว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็น conflict เล็กๆแล้วมันจะทำให้แบบ รู้ว่าเหมือนเขามีใจหรือเรามีใจอะทีนี้มันจะแบบเป็นเส้นบางๆกั้นแล้วเออกั้นระหว่างเรากับเขาสมมุติถ้าเกิดเผลอพูดอะไรไปหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่แบบมันหลุดไปว่าเฮ้ยเรามีใจหรือเขามีใจให้กับเราทีนี้มันจะมีแบบเส้นบางๆกั้นระหว่างเรากับเขามันเลยทำให้แบบวางตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูก เออมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ทีนี้ก็เลยแบบหลังจากนี้อาจจะเป็นการหยั่งเชิงกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็จะใช้เวลามากกว่าเดิมก่อนหน้านี้ดูจะต้องใช้เวลาและหลังจากนี้มันจะดูเหมือนแบบ ไม่ใช่ว่าเขาจะอะไรกับเราน้อยลงแต่ว่ามันจะเป็นการใช้เวลามากขึ้นแล้วก็เป็นการหยั่งเชิงกันมากขึ้นนะคะเดี๋ยวมาดูกันเขารู้สึกไงกับเราอะ เฮ้ยได้อยู่ Six of Cups คือถ้ายิ่งใกล้ชิดยิ่งมีการพูดคุยกันนะเราบอกเลยเขาจะมีใจให้กับเรามากขึ้น แต่ <chuckles> การเข้าหาของเรามันไม่ค่อยแบบแน่นอนอะเออคือบทจะหายเราก็หายเหมือนกันนะคือเราไม่ได้อยากคุยอยากไปทักอะไรเขาก่อนขนาดนั้นน่ะเออมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เป็นอารมณ์เหมือนแบบมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมันก็เลยทำให้เหมือนไปๆกลับๆกันน่ะเออแล้วก็ใช้เวลากันอยู่นานพอสมควรอย่างที่บอกมันนานมากๆแต่บทที่จะกลับมานะแล้วพอสนิทกันปุ๊บอะเฮ้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนเคมีมันเข้ากันมันใช่กันมากเลยอะ <chuckles> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูคำแนะนำให้ ทำยังไงดีให้โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เยอะมากขึ้น ต้องแกล้งเป็นฝ่ายยอมเขาบ้างอาจจะแบบเป็นฝ่ายทักไปหาเขาก่อน เข้าไปพูดคุยกับเขาก่อนบางทีเราจะ High Priestess ขึ้นนะคะเป็นไพ่ที่แบบเห็นไหมดูเหมือนเป็นคุณนายเชิดๆอะเออณตอนนี้เราดูเป็นคนคุณนายเชิดๆอยู่ เพราะฉะนั้นแบบอยากให้ลดในเรื่องของความเข้มความ ดุของเราอะเออลดลงมาหน่อยแล้วก็เพิ่มความ soft ความน่ารักให้มากขึ้นความแบบมุ้งมิ้งกุ๊งกิ๊งอะไรอย่างเงี้ยเออก่อนหน้านี้เราอาจจะเป็นคนเข้มๆแมนๆอะเอออาจจะต้องลดลงมาหน่อยแล้วก็เข้าหาเขาบ้างอะไรบ้างนะพูดจาให้มันน่ารักบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะเป็นคนห้วนไงโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองที่2เดี๋ยวไปดูกองที่3กันมาดูกัน เรากับเขามีโอกาสที่จะสมหวังกันไหม คนกองนี้นะคะขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาค่ะเพราะว่าไพ่ขึ้นประมาณว่าเหมือนณตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างชัดเจนแน่ๆดูเหมือนจะต้องรอไปก่อนแต่ในอนาคตมันมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ทำงานด้วยกันหรือว่ามีเหตุอะไรบางอย่างที่จะทำให้ได้อยู่ด้วยกัน มันจะมีความสม่ำเสมอหรือเจอกันบ่อยมากขึ้นน่ะค่ะมีการพูดคุยกันบ่อยมากขึ้นซึ่ง ตรงนี้จะนำไปสู่การได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะดูเหมือนณตอนนี้อาจจะยังแต่ว่าในอนาคตมีโอกาสที่จะสมหวังอยู่เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเราควรทำยังไงเพื่อที่จะได้สมหวังในความสัมพันธ์นี้ ไพ่ก็ยังคงย้ำว่าดูเหมือนจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะ เพราะว่าตัวเขาแบบเป็นอารมณ์เหมือนเรื่อยๆ คือถ้าเกิดแกเข้าไปในชีวิตเขาช่วงนี้หรือว่าเข้าไปแบบเป็นคนคุยเข้าไปคุยกับเขาในช่วงนี้คือเขาค่อนข้างที่จะเปิดรับเราเป็นคนที่เขา welcome เรานะแต่เขาก็ welcome คนอื่นเหมือนกันอย่างที่บอกณตอนนี้คือเหมือนเขาเรื่อยๆมากๆเลยถ้าเราจะเข้าไปในตอนเนี้ยคิดว่ายังไม่ได้ความชัดเจนเพราะเขาก็ยังเปิดรับ option ให้กับคนอื่นๆอยู่เหมือนกันเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีคนจับตามองค่อนข้างที่จะเยอะนะคำแนะนำเราคือมาๆหายๆค่ะแกล้งเขาหน่อยมาๆหายๆไพ่ขึ้นมาว่าถ้าเราเข้ามาคุยกับเขาหรือว่าเข้าไปคุยกับเขาเนี่ยแนะนำว่าให้อ่อยให้สุดหรือว่าแกล้งหยอดให้สุดเลยแล้วบทจะหายก็หายไปเลยอะเออให้เขารู้สึกแบบติดๆดับๆแล้วให้เขางงๆหน่อยนะเอออันเนี้ยจะเป็นคำแนะนำที่แบบ เชียร์ว่าให้ทำประมาณนี้แบบว่าอ่อยๆอ่อยให้สุดแบบไม่ต้องสุดมากก็แบบมีเข้าไปแล้วก็แกล้งอ่อยแกล้งแบบชวนคุยนู่นนี่นั่นสักพักหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองแกล้งประมาณนี้นะให้เขาแบบงงๆหน่อยแล้วมันจะดูน่าสนใจมากขึ้นในสายตาเขานะคะเออคนกองนี้เป็นประมาณนี้แล้วณตอนนี้เขารู้สึกไงกับเรา เป็นอารมณ์เหมือนแบบเล่นตัวหน่อยนะคือณตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้าหาเขาค่อนข้างที่จะเยอะ เขาจะเล่นตัวยังไงก็ได้ อันนี้คืออารมณ์ของเขา แล้วก็ถามว่าเขาสนใจเราไหมไพ่ขึ้นว่าเขาสนใจอยู่เหมือนกันค่ะ ยิ่งถ้าได้มีการเล่นมีการพูดคุยกันเนี่ย ยิ่งดีเลย คือเขาค่อนข้างที่จะสนใจอาจจะเป็นอารมณ์มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน มันเป็นฟีลเหมือนแบบเออเป็นเพื่อนกันแล้วมันสนุกๆกันไปแล้วมันก็จะเป็นแบบ โฟลว์ไปเองเป็นธรรมชาติกันไปเองอะไรแบบนี้อะประมาณนี้ ต่อไปนะคะคนกองที่4มาดูกัน เรากับเขามีโอกาสที่จะสมหวังไหม เอ๊ยเรามีโอกาสที่จะสมหวังกับเขาคนนี้ไหม มองว่ามีโอกาสที่จะสมหวังค่อนข้างที่จะสูงแต่เหนื่อยพอตัวเหมือนแบบโอ้โฮสู้รบแบบเป็นปีแบบ5-6เดือนกว่าจะได้คบกว่าจะได้ชัดเจนกันอะไรประมาณนี้นะอะเพราะอะไรทำไมถึงแบบมันต้องนานขนาดนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนอะไรๆก็ตัวเองมาก่อนเพื่อนเกมครอบครัวการเรียนการงานมาก่อนเออชีวิตเขาเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วเสร็จแล้วพอมันมีเราเข้ามาถามว่ารู้สึกดีไหมรู้สึกดีแต่ว่าจะใช้เวลา กว่าที่เราจะเข้าไปเป็นแบบตัว object ในชีวิตเขาอะเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเขาคือมันต้องใช้เวลาค่ะเพราะณตอนนี้เขามีหลายๆอย่างที่เขาโฟกัสอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะแต่สุดท้ายแล้วเหมือนเราก็แทรกแซงเข้าไปในชีวิตเขาได้นะอะเพราะอะไรทำไมเราถึงแบบจะสามารถแทรกแซงไปได้ เพราะสุดท้ายแล้วเราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานคำแนะนำการให้กำลังใจเรามีทุกอย่างในตัวเดียวอะเออในคนคนเดียวซึ่งเขาแสวงหาสิ่งนี้มาตลอดสิ่งที่เขามีในชีวิตคือเป็นตัวแบบตัววัตถุอะค่ะอาจจะเป็นแบบสังคมเพื่อนสังคมฐานะการงานการเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นวัตถุหมดเลยแต่ในด้านของ part ความรู้สึกการเอาใจใส่ความสนุกสนาน ความเข้าใจกัน ความสนใจกัน การ take care กันอะมันอยู่ตรงเราหมดเลย เรารู้สึกว่าในอนาคตเขาจะโหยหาสิ่งนี้แล้วสิ่งเนี้ยจะอยู่ที่เราค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนทุกๆกองเลย ขอให้สมหวังดั่งปรารถนานะคะ โอเค บ๊ายบาย